ก็ต้องเอานะแม่ ก็ดีแล้วไอ้ไอ้ไอ้บาสไปหาเงินเรียนเอง
สวัสดีครับมุนีติ๊กเด้อจ้าพามาชม สมุนไพร ต้นเกล็ดปลาหมอครับ
นั่งเก่งนั่งเก่งอันนี้เฮ้ยนั่งเก่งนั่งเก่ง
ต้นเกล็ดปลาหมอครับ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กครับ
ตัวนั่งเล็กนั่งนั่งยัง
ที่มีลักษณะ ผลสวยงามครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ
โอ้ยของนายเก่งก็นายทำงานได้ก็ได้หาเงินเรียนเองได้ก็ ชีวิตสบายแล้วก็ได้เริ่ม
ครับเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ ต้นเกล็ดปลาหมอครับ
ภาระไม่มีแล้วเนาะภาระไม่มี
ลักษณะใบของเขาครับ
เออ อ๋อแม่เราตัวนั้นขนาด ก็แต่ผมแต่ผมก็อยู่
ลำต้นของเขาครับ
ตอนนั้นขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปเลย
เป็นไม้พุ่มนะครับ
ไม่ช่วยเหลือจะบ้าน
ต้นเกล็ดปลาหมอครับ เขาสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ อยู่ที่ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ต้นนี้ประมาณ ครึ่งเมตรได้ครับ เพราะเขาอยู่ในป่าโคกนะครับ ป่าโคกป่าที่มีแต่หินนะครับ ลักษณะผลของเขาครับ สวยงามนะครับ สรรพคุณของต้นเกล็ดปลาหมอครับ ใบของเขาครับ ใส่ต้มน้ำดื่ม เป็นยาแก้ไขนะครับ เขามีรสจืดนะครับ ใบของเขาครับ เปลือกต้นของเขาครับ เกล็ดปลาหมอ มีสรรพคุณ แก้อาการท้องร่วงท้องเสีย ด้วยการต้มน้ำดื่มนะครับ รากของต้นเกล็ดปลาหมอครับ เป็นสมุนไพรแก้อาการปวดเส้นปวดเอ็นนะครับ ปวดตามข้อปวดตามเอวนะครับ สรรพคุณของเขาครับ ประโยชน์ของต้นเกล็ดปลาหมอครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ นี่คือผลของเขานะครับ ที่มีลักษณะสวยงามครับ ผลของเกล็ดปลาหมอครับ เล็กๆครับ ผลของเขาอยู่ข้างในใบเล็กๆนะครับ ใบเลี้ยงเล็กๆนะครับ ใบจริงของเขาจะใบใหญ่ๆนะครับ
ที่ไปที่ไปรังควาน เพื่อนเขาเลยไม่ค่อยมี ก็ตามเขาเหมือนหนูแม่เกี้ยงเกี้ยงเหมือนกระโดดพวกเกี้ยงเกี้ยงไม่ค่อยมีเพื่อนมันไปรับ คุณแม่ แม่ฝรั่งสองคนที่ว่าที่มันหนูมีเรียนประจำมาหาแล้วเนี่ย
ลักษณะต้นของเขาครับสวยงามครับ
ซื้อยาจากโน่นเองเยอะๆเราก็เริ่มมันได้ดี
ครับ ติ๊กได้จากกับพามาชมต้นเกล็ดปลาหมอครับ ที่อยู่ในป่าธรรมชาติ ในป่าโคกนะครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ